สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เขามาแซ่บๆน้ำเมานี่ผ้าแซ่บผ้ามวน Channel คือเก่าครับพี่น้องวันนี้เพิ่งมาในเมนูครับ เห็ดเพาะครับแกงเห็ดเพาะ ใส่บอนหวานแซ่บๆเห็ดเพาะกำลังออกใหม่ๆเลยครับพี่น้องมึงครับพูดครับ ดอกน้อยๆนะครับมึงครับกำลังโผล่ครับช่วงนี้มันเห็ดเพาะกำลังออกครับพี่น้องมีไหมอ่อนๆเลยครับพี่น้องมึงครับโอ้โห พูด ปีแรกของปีครับ เทือแรกของปีครับพี่น้อง มา แซ่บแซ่บน้ำกันครับพี่น้อง มาบอกยังไงนะครับโอ้น้ำลายแตกเลยครับพี่น้องพูด แกงใส่บอนหวานครับพี่น้อง ใส่ ผักขา แซ่บแซ่บน้ำกันครับมาครับ เบิ่งคำแรกเพื่อพี่เพื่อน้องครับ เบิ่ง อุ้ยหอนไรครับพี่น้อง เป่ากันด้วยครับ อืม อืม แตกอยู่ในปากของพี่น้อง อืม เขาใส่มือใส่มือเลยพี่น้อง อืมเบิ่งปลาขาพี่น้อง อืม อืม บอนกับหวานพี่น้อง แกงใส่บอนหวานเข้ากันครับ ใส่ลูกโดดพี่น้องอืม อืม เจอแรกของปีครับ อืม อืม แซ่บหลายพี่น้องอืม อืม สูตรน้ำ สูตรน้ำกับเบื่อครับ ยานั่งกับเบื่อตำเข้ากันหลุดพี่น้อง อืม
ไม่ยังอะแม่น่ะ แม่ยังแม่
เบิ่งครับพี่น้อง อืม อืม ใหม่ๆเนี่ยนี่แพงครับพี่น้อง เพื่อเพาะ ดอกอ่อนครับ มึง เราหน่อยแห้งๆมันกำลังขึ้น สำหรับคลิปนี้ บ่าวนี่ขอฝากไว้ซ้ำนี้เนาะครับคลิปหน้าพอกันใหม่กับบ่าวนี่ผ้าแสบผ้ามวล Channel ครับกับของแซ่บๆอีสานบ้านเฮาคือเก่าแล้วครับ ฝากบ่าวนี่ไว้เด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ